วันนี้พวกเราอยู่กันที่ อำเภอสีชมพู สำหรับการเดินทางในครั้งนี้นะคะ พวกเราใช้รถตู้ในการเดินทาง โดยมีค่าใช้จ่ายอยู่คนละ 500 บาท พวกเราใช้เวลาเดินทางจากมหาสารคาม ไปถึงอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น เป็นเวลา 4 ชั่วโมงโดยประมาณค่ะ เราจะพาเพื่อนๆไปพบกับสถานที่ท่องเที่ยวสุด local ที่กำลังเป็นที่นิยมกันอยู่ณขณะนี้ เรียกได้ว่าเป็นอีกสถานที่ที่มีเอกลักษณ์ และความสวยงามเฉพาะตัว นั่นก็คือการเที่ยวแบบวิถีสีชมพู เป็นการเที่ยวโดยชุมชน เพื่อชุมชน แล้วออกมาเปิดประสบการณ์ชีวิตในรูปแบบใหม่ๆ พร้อมกับพวกเรากันได้เลยค่ะ สถานที่แรกที่พวกเราไปกันนะคะ พวกเราก็จะไปแวะไหว้พระเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยกันที่วัดถ้ำแสงธรรม วัดนี้ตั้งอยู่บนผาหินอายุหลายร้อยปี เป็นสถานที่ที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาถึงที่นี่ค่ะ
พี่คิดว่าที่เนี่ยมีเสน่ห์อะไรที่คนจากที่อื่นต้องมาเหรอคะ
เสน่ห์เหรอ
ใช่ค่ะ
เรามองว่า ด้วย ลักษณะพื้นที่แหละ ที่มันเป็นภูเขาสลับซับซ้อนเป็นเขาหินปูนเล็กน้อยใหญ่เนี่ยมองไปก็จะเห็น มันทำให้ อาจจะแปลกตากว่าที่อื่นแล้วที่สำคัญก็คือผู้คนที่นี่ คือคนรุ่นใหม่กลับมาแล้วเขามา เพิ่มสเปซที่บ้านเขาจากไร่อ้อยให้กลายเป็น ไร่สวนผสมทำพื้นที่โล่งๆมีกิจกรรมต่างๆเอามาประยุกต์ทั้งแบบเก่าและแบบใหม่เช่นนั่งอีแต๊กเที่ยว พายซับบอร์ดเก็บหินมาทำสีอย่างเงี้ยครับเพราะรวมๆแล้วเอามาประยุกต์กันเนี่ย มันกลายเป็นเสน่ห์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผู้คนที่นี่น่ารักแล้วก็เป็นกันเองเหมือนมาบ้านญาติมาบ้านเพื่อนพี่น้องมาเที่ยวที่สีชมพู
เอาละค่ะสำหรับกิจกรรมแรกที่พวกเราได้ทำตามโปรแกรมท่องเที่ยววิถีสีชมพูนะคะ ก็คือกิจกรรมการเพิ่มกล้ามขาท้าทายความสามารถที่ถ้ำผาเจาะอีกอย่างนะคะถ้ำผาเจาะยังเป็นส่วนหนึ่งของคำขวัญของอำเภอสีชมพูอีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าถ้ำผาเจาะก็เป็น signature ของที่นี่เลยล่ะค่ะ ที่นักท่องเที่ยวจะต้องมาถ่ายรูปเช็คอินกันที่นี่ให้ได้ ถ้าหากมาแล้วแต่ไม่ได้มาที่นี่ก็ถือว่ามาไม่ถึงนะคะ เป็นจุดชมวิวที่มองได้ไกลสุดลูกหูลูกตา ภูเขาหินปูนที่โอบล้อมหมู่บ้านแห่งนี้ ไว้ด้วยความอบอุ่น ช่างเป็นภาพที่น่าตราตรึงใจ และคุ้มกับทุกหยาดเหงื่อที่เสียไปมากๆเลยล่ะค่ะ
จุดเด่นที่นี่ก็คือลักษณะของภูเขาและหินและชื่อด้วยแหละ ผาเจาะอะไรวะผาเจาะพอฟังแล้วมันรู้สึก ทัดใจนิดนึงอยากมาดูว่ามันเป็นยังไงผาเจาะก็คือผาที่มันมีปากปล่องอย่างเงี้ยเห็นไหมครับถ้าเรานั่งอยู่ คล้ายปากปล่องภูเขาไฟ
หลังจากที่พวกเราเดินทางลงมาจากถ้ำผาเจาะกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปต่อกันที่กิจกรรมที่ 2 กันเลยค่ะ โดยกิจกรรมที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่พวกเราตั้งหน้าตั้งตารอกันมากๆเลยล่ะค่ะ นั่นก็คือกิจกรรมการสร้างงานศิลปะจากหินสีนั่นเองค่ะ โดยกิจกรรมนี้นะคะ พวกเราก็จะเลือกเก็บหินจากลำธารมาฝนๆกับจานสี ก็จะเกิดเป็นสีต่างๆ ให้พวกเราได้ออกแบบกันตามใจฉันได้เลยค่ะ การสร้างงานศิลปะจากหินสีพร้อมกับธรรมชาติ ความเย็นสงบกับน้ำจากลำธารที่ไหลผ่านเท้าของพวกเราไป ให้ความรู้สึกผ่อนคลายและสบายใจ เป็นอีกกิจกรรมที่คลายความเหนื่อยล้าให้พวกเราได้เป็นอย่างดีเลยแหละค่ะ เรียกได้ว่าประทับใจสุดๆ
แล้วทำไมกิจกรรมนี้ต้องเป็นกิจกรรมที่แบบว่าเป็น signature ของที่นี่ที่ทุกคนมาเราต้องมาระบายหิน ระบายหินจากสีเฮ้ยระบายสีจากหิน
<laughs> จริงๆมันเป็นการอยากให้มาอยู่กับธรรมชาติจริงๆแล้วก็ อยู่แบบเรียบง่ายรู้จักตัวเองเพราะว่าศิลปะมันทำให้เราใจเย็นขึ้นให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น
เป็นที่น่าเสียดายจริงๆนะคะ ที่บรรยากาศไม่เป็นใจสำหรับกิจกรรมต่อไป พวกเราก็คงต้องอดไปพายซับบอร์ดชมธรรมชาติและนกเป็ดน้ำท่ามกลางทะเลภูเขา นี่แหละค่ะ การเดินทางก็ต้องมีสิ่งที่คาดไม่ถึงกันเป็นธรรมดาใช่ไหมล่ะคะ เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของการเดินทางที่เราไม่รู้เลยว่าทางข้างหน้าเราจะพบเจอกับสถานการณ์ หรือว่าเรื่องราวอะไรบ้าง ถึงจะแอบเสียดายนิดๆแต่ก็ไม่เป็นไรเลยค่ะ อย่างน้อยก็ทำให้เราได้พบกับความน่ารักของชาวบ้านที่นี่ ตลอดการเดินทางกลับที่พัก รอยยิ้มและเสียงหัวเราะเหล่านี้ก็คงจะพอทดแทนกันได้นะคะ หลังจากทำกิจกรรมต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เดินทางกลับที่พักกันค่ะสำหรับที่พักวันนี้นะคะ พวกเราก็เลือกพักที่โฮมสเตย์ตายายแอทโฮมค่ะ ค่าใช้จ่ายนะคะก็จะอยู่ที่คนละ 1,300 บาทตลอดทั้งทริป 2 วัน 1 คืน มีทั้งพี่ไกด์นำทาง อาหารและที่พัก การมาพักที่นี่นะคะ ก็ให้ความรู้สึกเหมือนได้กลับบ้านจริงๆเลยล่ะค่ะ ความเป็นกันเองของคนที่นี่เป็นความรู้สึกที่สงบและอบอุ่นมากๆ การเดินทางมาเพื่อหลีกหนีเรื่องราววุ่นวายต่างๆ แต่ก็ยังคงต้องการความสนุกสนานและผจญภัยอยู่ พวกเราขอเสนอที่นี่เลยนะคะ สำหรับกิจกรรมของเช้าวันที่ 2 นะคะ พวกเราก็จะมารอนั่งรถอีแต๊กจากคนในชุมชน เพื่อเข้าไปที่ไร่ภัทราวรินทร์ค่ะ ไร่ภัทราวรินทร์นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเช็คอินกันที่นี่ เรียกได้ว่าเป็นจุดไฮไลท์อีกหนึ่งที่เลยล่ะค่ะ มีบรรยากาศภูเขาและทุ่งดอกไม้ที่สวยงามไม่แพ้ที่อื่น ภูเขาหินปูนน้อยใหญ่ที่สลับทับซ้อนกันไปมา กลายมาเป็นรูปทรงต่างๆ ที่พวกเราได้เห็น ความสวยงามของทะเลหมอกในตอนเช้า เหมือนพวกเราได้หลุดเข้าไปในอีกมิติหนึ่งเลยล่ะค่ะ ความสวยงามที่เลนส์กล้องก็ไม่สามารถเก็บไว้ได้หมด เป็นสถานที่ที่ทุกคนต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองจริงๆนะคะ
ท่องเที่ยวแบบนี้อะไรเงี้ยมันรู้สึกยังไงลองเล่าให้ฟังนิดนึงกัน
สำหรับหนูใช่ไหมคะที่ไม่เคยมาเดินอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันก็เหนื่อยเวลาเรามองไปแบบจุดข้างหน้าอย่างเงี้ยบันไดสูงๆมันรู้สึกเหนื่อยแต่ถ้าเรามองแบบแค่แบบตรงข้างหน้าตัวเองแค่พื้นที่สั้นๆมันก็แบบไปได้เรื่อยๆอะ
เออเออเออ อืม อามันยังมีความโฟลว์อยู่ไหม
ใช่
อาจริงๆที่นี่มันยังมีความดิบและความเรียลคงเหลืออยู่เนาะมันยังทำให้คนที่อยากเสพธรรมชาติจริงๆเนี่ยอยากรู้จักชุมชนจริงๆอยากรู้จักผู้คนจริงๆเนี่ยที่เนี่ยอาจจะเป็นพื้นที่หนึ่งของอีสานเลยก็ว่าได้ของขอนแก่นเลยที่ ยังมีเรื่องราวเหล่านี้อยู่อาจจะตอบโจทย์คนเมืองอยู่สำหรับเด็กๆที่อยากเรียนรู้หรือผู้ปกครองที่อยาก พาน้องๆพาพ่อๆแม่ๆมาใช้ชีวิต slow life ที่เนี่ยเราว่าที่นี่ตอบโจทย์นะมันเป็นพื้นที่หนึ่ง น่าจะฮีลใจหรือว่าชูใจให้คนที่มา
มาถึงช่วงเวลาที่เราต้องโบกมือลาหมู่บ้านแห่งนี้กันแล้วนะคะ ตลอดทริป 2 วัน 1 คืนที่ผ่านมา นับว่าเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับพวกเราเลยล่ะค่ะ ความอบอุ่นใจ รอยยิ้ม และเสียงหัวเราะ หลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่นี่ ใครจะคิดล่ะคะว่า แค่หมู่บ้านชนบทเล็กๆ ที่มีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย จะมีความสวยงามที่อลังการขนาดนี้ นี่สินะคะ การได้พักผ่อนอย่างแท้จริง พักกาย พักใจ หลีกหนีความวุ่นวายมาสู่ความสงบ ณ ชุมชนชนบทที่อำเภอสีชมพู